สวัสดีครับ วิถีชีวิตคนอีสานบ่าวละเอียดนะครับ ก็อยู่นำไฮ่นำนาแหละพี่น้องเอ้ย แต่นี่ครับ น้ำกำลังสิเต็มงานนาอยู่ครับนี่ ก็เลยเป็นกระบอกเสียงให้ชาวบ้านล่ะครับ มันก็ในบริเวณหมู่บ้านผมล่ะ แต่ว่าอยากให้ชาวบ้านพี่น้องคนที่นี่ดูว่ามันสมควรบ่ครับ เดือน 4 เดือน 5 ทั้งๆ ที่หลายครอบครัวอยู่นาที่ใกล้คลอง เพิ่นจะอาศัยน้ำให้น้ำให้งัวให้ควายนะครับ แต่ว่านาเจ้านี้ครับ สูบน้ำมาใส่งานนาเจ้าของในการปลูกหญ้า แต่เวลาชาวบ้านร่วมมือร่วมใจขยายคูคลอง บ่เคยไปซอยเพิ่นจักเทื่อพี่น้อง แต่เวลาเอาผลประโยชน์ให้เจ้าของ ใช้น้ำหลายกว่าคนอื่นเลยครับ ผมก็เลย บ่าวละเอียดก็เลยมาเสนอ บ่แม่นเสนอนะครับ เฮ็ดให้ทุกคนเห็นว่ามันสมควรบ่ครับพี่น้อง เวลาชาวบ้านร่วมมือร่วมใจขยายคูคลอง ปรับคูคลอง เจ้าของนานี่บ่เคยไปซอยเพิ่นจักเทื่อครับ แต่เวลาเอาผลประโยชน์น้ำจากคูคลองนี่แหละครับ มันเกินความเป็นจริงครับ ทั้งๆ เดือน 4 เดือน 5 ทุกคนก็เอาน้ำคูคลองถ่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แต่เจ้าของนานี่ เอามาปลูกหญ้าเจ้าของ งานนานี่คิดเบิ่งพี่น้อง 3 ไร่กว่าเด้อครับ สิมาสูบน้ำใส่งานนาให้มันเต็มคล้ายๆ คือหน้าฝนนี่ มันสมควรเลยครับ ทั้งๆ ที่เจ้าของบ่เคยไปคอยชาวบ้าน แต่ดึงน้ำเอามาใส่คูคลอง จากคูคลองที่ชาวบ้านร่วมมือร่วมใจ เพื่อจะได้เก็บน้ำถ้าใช้เดือน 4 เดือน 5 คือเดือนเมษาแหละครับ เพิ่นก็ถ่างัวควาย แต่คนเจ้าของนานี่บ่เคยไปซอยเพิ่นจักเทื่อ แต่ไปเอาน้ำเพิ่นมาเฮ็ด ณ จุดนี้ มันสมควรแล้วครับ นี่ครับ ผมมาเห็นจริงๆ ผมถึงพูดพี่น้องเอ้ย สูบน้ำมาจากคูคลองนี่ตั้งแต่เช้า จนเดี๋ยวนี้มันจะ 6 โมงแลงแล้วครับพี่น้อง มันสมควรเลยครับนี่ มาสูบน้ำให้มันเต็มคันนา ทั้งๆ เดี๋ยวนี้เดือนเมษา ผมว่ามันเห็นแก่ตัวนะครับนี่ ทั้งๆ ที่บ่เคยไปร่วมมือร่วมใจกับชาวบ้าน แต่เอาผลประโยชน์จากน้ำของชาวบ้าน มาเฮ็ด ณ จุดนี้ มันสมควรบ่ครับพี่น้อง พอดีผมก็มาเห็นสถานการณ์ความเป็นจริงเนาะ ก็เลยอยากพูดให้ทุกคนเห็นว่ามันสมควรบ่ครับ เวลาเพิ่นไปขยายคูคลอง ไปร่วมมือร่วมใจ ไปเทปูนเทน้ำเพื่อจะเฮ็ดให้เก็บน้ำนะครับเนาะ เพิ่นก็ไปเฮ็ดเป็นคล้ายๆ คือไปกันน้ำ ร่วมมือร่วมใจกันไปเทปูน แต่ว่าเจ้าของนานี่บ่เคยไปซ่อยเพิ่นจักเทื่อ เวลาเพิ่นเฮ็ดประสบความสำเร็จมีน้ำหลาย นี่ครับ ต่อสายไปดึงเอาอยู่นาคูคลอง เอามาเฮ็ดจั่งซี้แหละครับ มันสมควรบ่พี่น้อง ผมเห็นผมเลยอยากมา ณ จุดนี้แหละครับ ผมว่ามันบ่สมควรเด้อพี่น้องเอ้ย จะเฮ็ดต่อไป อย่าเห็นแก่ตัว เอาผลประโยชน์ใส่แต่ของ ทั้งๆ ที่กว่าชาวบ้านเพิ่นสิมีน้ำเก็บมาถ่าเดือน 4 เดือน 5 เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แต่คนผู้นี้ครอบครัวนี้บ่เคยซ่อยเพิ่นจักเทื่อ เอาน้ำมาปลูกหญ้า
น้ำ